สื่อกีฬาของฝรั่งเศสมั่นใจ ว่าการพบกับทีมชาติไทย จะเป็นโอกาสที่ดีในการคว้าชัยชนะเป็นครั้งที่ 2 หลังจากก่อนหน้านี้พ่ายแพ้กับญี่ปุ่น 3 เซตรวดอย่างราบคาบ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ครับ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลของแอดมินใน EP นี้และ EP ใหม่ต่อไปนะครับ ก่อนแมตช์ที่ไทยเราจะเจอกับฝรั่งเศสนะครับ วันนี้เวลา 11:30 นาทีทางสื่อฝรั่งเศสครับเขาก็ได้เผยและรายงานข่าว หลังจากที่เมื่อวานนั้นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติฝรั่งเศสพบกับญี่ปุ่น เป็นทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับที่เอาชนะฝรั่งเศสไปได้ 3 เซตรวด 14-25 18-25 และ 15-25 ครับ สื่อฝรั่งบอกว่าฝรั่งเศสนั้นยังต้องเรียนรู้ต่อไป หลังจากที่แพ้อิตาลี วันรุ่งขึ้นมาเราพบกับความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง โดยทีมชาติญี่ปุ่น 3 เซตรวด ยังคงต้องเรียนรู้ในการแข่งขันจนกว่าจะพบ 2 เดือนก่อนการแข่งขันโอลิมปิก การที่เราเล่นกับทีมระดับสูงมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับวอลเลย์บอลหญิงฝรั่งเศส ที่พวกเขามีโอกาสเล่นเป็นครั้งแรกใน VNL 2024 และยอมรับต่อความพ่ายแพ้ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 จากการแข่งขันมา 6 เกม ก็แพ้ญี่ปุ่นไป 3 เซตรวด ซึ่งเขาอยู่อันดับที่ 8 ของโลก และเราจะเจอกับประเทศไทยในครั้งต่อไป ฝรั่งเศสไม่สามารถทำให้ญี่ปุ่นกังวลได้เลย เพราะเขาแข็งแกร่งในทุกส่วนของเกม และก็พยายามคว้าตั๋วเพื่อไปแข่งขันในโอลิมปิกครั้งต่อไป ขณะที่ฝรั่งเศสมีคุณสมบัติเป็นเจ้าภาพ และเข้าร่วมโดยอัตโนมัติ จากนี้ไปวอลเลย์บอลหญิงฝรั่งเศสกำลังจะเผชิญหน้ากับประเทศไทย ซึ่งอยู่อันดับที่ 14 ของโลก ไทยเป็นประเทศที่เราจะสามารถเอื้อมถึงกับชัยชนะครั้งที่ 2 ได้ หลังจากที่เราเอาชนะบัลแกเรียไปได้ในวันที่ 18 พฤษภาคม นี่คือการรายงานข่าวของเว็บไซต์ฝรั่งเศสนะครับ เขาดูมั่นอกมั่นใจว่าเขาจะเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราไปได้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาก็แพ้ให้กับญี่ปุ่นไป 3 เซตรวดแบบราบคาบเลยนะครับ ถือว่าคะแนนก็ห่างกันกับญี่ปุ่นพอสมควรครับ ดูจากแมตช์นี้นะครับ ทุกคนมีหวังครับทั้งฝรั่งเศสและไทย เราก็ยังคิดว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้ครับ เขาก็ต้องมีหวังว่าเขาจะสามารถเอาชนะไทยได้เช่นเดียวกัน โอกาสไม่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือโอกาสนะครับ เราตัดอันดับโลกออกไปก่อน เพราะว่าอันดับโลกมันก็ไม่ค่อยจะ make sense ไม่ค่อยจะอันนี้สักเท่าไหร่นะครับ เราต้องมาดูกันหน้างาน มาดูกันในเนื้อเกมว่าเกมมันจะเป็นยังไง มันจะไปทางไหน บอลแรกของไทยนั้นจะรับเข้าไหม จะมีบอลเร็วไหม เขาจะสามารถดักบอลเร็วดักหัวเสาของไทยได้ไหม อันนี้เราก็ต้องมาดูนะครับ การแก้เกมของทั้งสองทีม ว่าจะสามารถแก้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นได้ยังไง ตอนนี้ที่พูดไปนะครับ ผมไม่ได้เอาอันดับโลกมาเถียงมาพูดกันนะ เพราะว่าอันดับโลกมันทำให้ไทยเก่งกว่าฝรั่งเศสไม่ได้ครับ เราต้องมาดูที่ผลงานกัน หลังจากที่สื่อของเขานะครับมั่นอกมั่นใจขนาดนี้ เรามาลองฟังคอมเมนต์ของฝรั่งเศสกันบ้างครับ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง มุมมองแรกครับบอกว่า ฉันมั่นใจว่าเราจะสามารถคว้าชัยชนะเป็นครั้งที่ 2 ได้ ประเทศไทยอันดับโลกไม่ห่างจากเรามาก เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีโอกาส คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวฝรั่งเศสคนนี้บอกว่า ประเทศไทยเป็นทีมที่ฉันคิดว่าฝรั่งเศสจะสามารถเอาชนะได้มากที่สุดในสัปดาห์นี้ มุมมองต่อมานะครับ ประเทศไทยผ่านการเอาชนะโดมินิกัน อันดับ 9 ของโลกมาได้ ฝรั่งเศสจะไหวไหม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฝรั่งเศสเริ่มลำบาก เป้าหมายในการเอาชนะที่ใกล้ที่สุดคือการเอาชนะประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวฝรั่งเศสคนนี้ก็เข้ามาบอกว่า มันยากทุกแมตช์แต่รู้ว่าฝรั่งเศสกำลังเรียนรู้เพื่อเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ความกดดันในหัวของพวกเขามันมากเกินไป บางทีอาจจะทำให้นักกีฬาไม่กล้าเล่น ทั้งร่างกายและจิตใจ ดูเหมือนว่ามันขาดความชัดเจน หรือตามไม่ทัน เมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อคู่ต่อสู้เร่งความเร็ว เราโชคร้ายมากที่ไม่สามารถเล่นเร็วได้ เราเล่นช้าทำให้การป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนั้นมีประสิทธิภาพ พวกเธอต้องปรับอีกหลายอย่าง แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเธอ เชื่อมั่นว่าจะสามารถทำได้ในวันพรุ่งนี้ ไปกันเลยสาวๆ มุมมองต่อมานะครับ ถ้าเราเอาชนะไทยได้ในวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นการเอาชนะทีมที่มีอันดับโลกดีกว่า และเชื่อว่าสาวฝรั่งเศสทุกคนนั้นจะประสบความสำเร็จ และจะได้ประสบการณ์ก่อนการเล่นโอลิมปิก มุมมองต่อมานะครับ ญี่ปุ่นกับไทยเป็นทีมที่มีรูปร่างคล้ายกัน แต่ความสามารถแตกต่างกัน วันนี้เราแพ้กับญี่ปุ่น แต่วันข้างหน้าเราอาจจะมีโอกาสเอาชนะไทยได้ มุมมองต่อมานะครับ มันช่างเป็นเรื่องที่โชคร้าย โอกาสในการเอาชนะของเรานั้นเริ่มลดน้อยลง มุมมองต่อมาครับ ชาวฝรั่งคนนี้บอกว่า เรามีโอกาสสูงและต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในโค้ชและเพื่อนร่วมทีม คอมเมนต์ต่อมานะครับ นี่คือการเรียนรู้อย่างหนักจากทีมระดับนานาชาติ ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับว่า ใช่ เจออิตาลีเมื่อวาน มันก็เป็นระดับที่สูงมากๆ มุมมองต่อมานะครับ ถือว่ามันเป็นการเรียนรู้จากทีมที่แข็งกว่า สิ่งเดียวที่ต้องทำคือความมุ่งมั่นและทุ่มเททั้งหมดของพวกคุณ เพื่อให้แข็งแกร่งมากขึ้น ประเทศไทยจะเป็นทีมที่ง่ายกว่า 2 นัดที่ผ่านมา มุมมองต่อมานะครับ ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะเอาชนะญี่ปุ่นได้ แต่ความกล้าอันยิ่งใหญ่สำหรับลิเบโร่เธอทำได้ดีมาก แต่ส่วนที่เหลือต้องปรับปรุง ถ้าหากอยากจะเอาชนะประเทศไทย มุมมองต่อมานะครับ ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะเอาชนะญี่ปุ่นได้ พวกเธอต้องเรียนรู้และอดทน คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันเริ่มลำบากแล้ว การเอาชนะไทยก็ยังคงยาก มุมมองต่อมานะครับ ถ้าเราสู้ทีมไหนไม่ได้ใน VNL ครั้งนี้ โอลิมปิกเราอาจจะสู้ใครไม่ได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ทางสื่อเว็บไซต์ของฝรั่งเศสที่ออกมาโพสต์ หลังจากที่พวกเขานั้นแพ้กับญี่ปุ่น 3 เซตรวดนะครับ แล้วก็ได้กล่าวถึงประเทศไทยของเราด้วย แอดมินไปเจอ 2 เว็บไซต์นะครับ ก็พูดเหมือนกันทั้ง 2 เว็บไซต์เลย ว่าไทยนั้น โอกาสที่ฝรั่งเศสจะสามารถเอาชนะได้ก็มีสูง หรือว่าบางเว็บก็บอกว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เราจะสามารถเอื้อมชัยชนะได้เป็นครั้งที่ 2 จากครั้งแรกก็คือบัลแกเรียนะครับ ดูเขาจะมั่นอกมั่นใจนะครับ อันนี้เป็นสื่อของฝรั่งเศสจริงๆนะครับ ดูเขาก็มีความหวังและก็มั่นอกมั่นใจนะครับ ว่าจะสามารถเอาชนะสาวไทยของเราได้ อันนี้เป็นแค่สื่อแล้วก็ชาวฝรั่งเศสนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น แต่นักกีฬานั้นเขาก็อาจจะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ตั้งใจและมีความมุ่งมั่น เชื่อว่าทั้งสองทีมนั้นไม่ประมาทซึ่งกันและกันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอเขา เขาก็ไม่เคยเจอเรา มีข่าวออกมานะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ไม่ทราบ ว่าโค้ชของฝรั่งเศสนั้นเปิดเผยว่า เราไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยเลย เพราะเรายังไม่เคยเจอกัน แต่เชื่อว่าเขาอาจจะทำการบ้านมาดีนะครับ ในนัดที่เจอกับญี่ปุ่นนั้น เขาก็ไม่ได้ส่งผู้เล่นตัวหลักลงมานะครับ อาจจะเก็บแรงเอาไว้เจอกับประเทศไทยของเราหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป ส่วนประเทศไทยนั้นก็เตรียมพร้อมกันอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันครับ สาวไทยของเราก็ฝึกซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเลยครับ ฝึกซ้อมกันเอาเป็นเอาตายเลย เพื่อดวลกับฝรั่งเศส เราก็เดาทางเขาไม่ถูกเช่นเดียวกัน ได้แต่ดูแมตช์ในการแข่งขันของพวกเขา ดูทักษะการเล่นของพวกเขา มาดูว่าใครตีบอลไหนบอลเร็ว หัวเสามาจับทางเขาไม่ได้ และเกมรับเราต้องเหนียว เกมรุกเราต้องหลากหลาย เขาอาจจะศึกษาแล้วก็เสิร์ฟจี้ชัชชุออนเหมือนกับทีมอื่นๆที่ทำนะครับ เมื่อเสิร์ฟจี้ชัชชุออนแล้วจะให้วิภาวีเล่น เมื่อเสิร์ฟจี้วิภาวีและชัชชุออนจะได้เล่น และถ้าเขาปิดบอลเร็วของเราได้ เราก็ต้องแก้สถานการณ์ในการเล่นบอล3 เมตร หรือว่าหัวเสาให้ได้นะครับ เชื่อว่านักกีฬาไทยทุกคนนะครับ จะพยายามอย่างเต็มที่ เรามีโอกาสเขาก็มีโอกาส ผมนะครับในนามของแอดมินช่อง TNS Thailand Now มั่นใจว่าสาวไทยนะครับของเรามีโอกาสจะเอาชนะ ฝรั่งเศสได้ 3-0 เซตไม่ก็ 3-1 เซตนะครับ อันนี้เดาๆไว้นะครับ หลังจากดูจากฟอร์มการเล่น 5-6 นัดที่ผ่านมา ทีมชาติไทยเรามีโอกาสนะครับ ถ้าเล่นเหมือนกับนัดที่เจอกับโดมินิกัน เล่นบอลที่หลากหลาย จ่ายบอลสั้นเยอะๆนะครับ และบอลทับ X บอลแทรกเนี่ยจนทำเอาโดมินิกันหัวปั่นกันเลยทีเดียว วันนี้รู้กันครับ เวลา 11:30 น.ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตและคอมเมนต์หลังการแข่งขันได้ทางช่องนี้นะครับ TNS Thailand Now เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนชมสาวไทยกับฝรั่งเศสเล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนึกถึงช่องของแอดมินด้วย แอดมินจะอัปเดตคลิปเร็วๆก่อนใคร EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ